อ่าสวัสดีมาทุกคนเลยนะวันนี้มาพบกับ Khaenna เหมือนเดิมนะครับมาในช่วงยามเย็นนะครับอากาศร้อนมากครับ Khaenna แก้เสื้อนะครับหวังว่า เอฟ ซี ทุกคนคงไม่ว่าอะไรนะครับเพราะมันร้อนจริงๆครับทุกคนดูดูจากพัดลมนะครับ โอเคนะครับพัดลมเนี่ยก็เริ่มสะอาดมาแล้วครับ <laughs> พัดพัดถูนะครับเราวันนี้ Khaenna ก็จะพาทุกคนมาดูอ่าโคล่ากินข้าวนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันครับทุกคน โอเคโคล่า กินข้าวเป็นยังไง พี่ชาย
อร่อยครับ
อร่อยเหรอครับดูครับดูครับทุกคน <laughs> กินในหม้อเลยนะครับกินในหม้อ
ไม่มีถ้วย
ไม่มีถ้วยนะครับ
ไม่มีถ้วยไม่มีบ่วงครับ
ไม่มีถ้วยไม่มีอะไรเลยนะครับอ่าหมอนนอนหรือว่าจะเป็นช้อนใช่ไหมช้อนหรือว่าอะไร
ช้อนถ้วยอะไรเป็นหมอนผ้าห่มอะไรก็ไม่มีมีแต่ผ้าปูอ่ะ
มีแต่ผ้าปูนอนนะครับ
ครับ
มุ้งก็ไม่มีนะครับทุกคน เป็นยังไงโคล่า
อยู่แบบเรียบง่ายครับ
อยู่แบบเรียบง่ายแต่มันแต่แต่มันแต่มันไม่ง่ายครับพี่แต่มันไม่ง่ายครับเราต้องค่อยเป็นค่อยไปครับ
อยู่ได้ครับอยู่ได้ครับ ใช่
<sighs> ก็แบบนี้แหละครับสู้ต่อไปนะพี่นะ ยังไงเป็นกำลังใจให้นะ ซึ่งว่า Khaenna กินกินอิ่มแล้วนะครับ Khaenna แคนน่ากินอิ่ม
มากินด้วยกันครับผม
โอ้ กินกินนะครับคุณคุณกินเถอะ กินให้อิ่มจะได้มีแรงสู้ต่อไปนะพี่
อืม
ผม อยู่ให้กำลังใจพี่นะ เราพี่น้องเราไม่ทิ้งกันพี่ ถึงว่าพี่จะเป็นคนยังไงนะ ถึงอาจจะอ่าสลาดสลาดนิดๆนะสลาดนิดๆ <laughs> สลาดนิดๆแต่พี่ก็เป็นพี่ของผมนะ โอเคครับ
ดีมากน้องชาย
อ่ากินกินเข้าไปนะครับ เอาเอาน้ำเอาน้ำ น้ำก็ใกล้จะหมดแล้วนะทุกคน โอเค กินน้ำด้วยอืมค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวสำลัก โอเค
อืม แล้วก็ดี
อ่า Khaenna Khaenna มีคำถามจะมาถามพี่นะฮะ
ถามว่า
อ่า ตอนตอนเย็นๆนะครับพี่ที่เราไปถ่าย เอ็ม วี พี่รู้สึกยังไงครับพี่
โอ้รู้สึกดีมากเลยเนาะ
อ๋อถ่ายถ่าย เอ็ม วี เพลงใช่ไหม
อะไร
อ่าชื่อเพลงว่าอะไรครับพี่
เพลงหวนคืนมาครับผม
หวนหวนคืนมานะครับ
ใช่ครับ
โอเคแล้วจะปล่อยลงวันไหนครับพี่
วันที่ยี่สิบห้า ถ้าพี่พิมพ์เข้าตัดเร็วก็เร็วๆนี้แหละครับ
อืม อืมอืมโอเคโอเคโอเค โอเคโอเคอืมดีดีดี อ่า แล้วจะปล่อยจะปล่อยลงกี่เพลงครับ
เพลงเดียวครับ
เพลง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 เดียวใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเคโอเค แต่ Khaenna ก็มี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 อยู่นะเพลงน่ะ
หืม
Khaenna ก็มีเพลงนะ Khaenna ก็กำลังแต่งอยู่
อืมดีดีเหมือนกัน แต่งเพลงไว้นะมันจะบูมทีใดไม่รู้ตัว
อ่าแต่ Khaenna ไม่เอาลงนะไม่เอาลง Khaenna จะไม่ไม่ไม่ไป
อืม
mix หรือว่าไปไม่ไม่ไม่ไปอะไรหรอกเราไม่มีต้นทุนไง อีกอย่าง Khaenna ก็ยังทำช่องไม่ ยังไม่อ่าผ่าน
น่าจะร้องสดลงเหรอครับ
ใช่ครับ Khaenna ก็ยังไม่ได้ผ่านอ่ากฎ กฎของ YouTube นะยังไม่ได้ผ่านเลย ยังไม่ถึงพัน subscribe แล้วก็ยังไม่ถึง สี่พัน ชั่วโมงนะครับ หวังว่าอยากให้ทุกอ่าทุกคนหรือว่า เอฟ ซี ทุกคนนะครับอ่าเข้าไปดู ช่อง Khaenna ช่อง Khaenna ให้ครบครบ อ่าสี่สี่พันสี่พันชั่วโมงนะตอนนี้ก็ถึง สองพัน แล้วนะยังยังยังครึ่งหนึ่งเนาะ
ครับผมยังครึ่ง
อือฮึ โอเคมีอะไรถาม Khaenna มาได้เลยนะครับ เพราะว่า Khaenna ไม่ได้ไป สวนนะครับไม่ได้ไปสวนสวนหรือไปไปไล่งัวหรือว่าไปเล่นกับน้องแพะนะครับ คิดถึงนะครับคิดถึงน้องแพะคิดถึงน้องงัวงัวแล้วก็คิดถึง อ่าหำแร่นะครับ หำแร่ก็เริ่มจะหายดีแล้วนะครับทุกคนหวังว่าถ้ากลับจากอ่าหลวงพระบางไปก็น่าจะหายดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หวังว่านะครับเพราะ Khaenna ก็จะอยู่อยู่ช่วยโคล่า อยู่ช่วยโคล่าเสร็จแล้วแล้วก็อ่าโคล่าก็จะกลับก็จะกลับบ้านไป ไปพร้อมผมไหมไปช่วยงานพ่อแม่อีกอะ
กลับกลับไปช่วยพ่อแม่อีกรอบ
โอเคโอเคดีดีแล้วดีแล้ว เรามาย้ายย้ายห้องอยู่ก่อนเนาะแล้วก็ปรับปรับสภาพห้องนะครับปรับสภาพห้องให้ ให้มันให้มันเรียบร้อยก่อนนะเราค่อยเราค่อยกลับบ้านไปช่วยพ่องานพ่อแม่อีกครั้งนะครับวันนั้นก็ไปก็ได้แผลนะครับได้แผลนิดนึง
เรียบร้อย
ไม่ไม่มากครับขนไม้ขนไม้หนักนะขึ้นขึ้นดอยขึ้นดอยขึ้นภูนะครับ โอเคครับทุกคน วันนี้โคล่าก็จะไลฟ์สดนะครับโคล่าก็ก็จะไลฟ์สดคุยกันเหมือนเดิมนะครับโอเคครับงั้น Khaenna ก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันนะครับอ่าไลฟ์สดของพี่โคล่านะครับสวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ